สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูนุกอีกแล้วนะคะ ก่อนไปเริ่มเรียนคุณครูมีแบบทดสอบการพิมพ์สัมผัสให้นักเรียนได้ฝึกกันค่ะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ให้นักเรียนเข้าโปรแกรม Google Chrome นะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกด Enter ค่ะ เพื่อค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มาให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม จากนั้นให้นักเรียนมองไปที่แถบซ้ายมือนะคะ แล้วเลือกไปที่บทเรียน สาม ค่ะ แล้วเลือกไปที่คำสำหรับฝึกพิมพ์ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่กล่องข้อความ แล้วเริ่มฝึกพิมพ์สัมผัสได้เลยนะคะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยค่ะ ก่อนพิมพ์ อย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ให้นักเรียนเลือกแอปพลิเคชันมาหนึ่งแอปนะคะ เพื่อใช้ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ จะเป็นแอป Google หรือ Safari ก็ได้นะคะ ในตัวอย่างคุณครูใช้แอป Google ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ ให้นักเรียนเลือกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม จากนั้นให้นักเรียนมองไปที่แถบซ้ายมือนะคะ เลือกไปที่บทเรียน สาม ค่ะ แล้วเลือกไปที่คำสำหรับฝึกพิมพ์ หนึ่ง ค่ะ ให้นักเรียนกดกล่องข้อความเพื่อฝึกพิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ แล้วไปเริ่มฝึกพิมพ์สัมผัสกันค่ะ เกร็ดความรู้ การสวมหน้ากากอนามัย ฝุ่นละอองในอากาศ มาจากยานพาหนะ การเผาวัสดุ ไฟป่า และโรงงานต่างๆนะคะ อีกทั้งในช่วงนี้ยังมีโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ด้วยนะคะ มีผลกระทบต่อสุขภาพ เราจึงต้องใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันฝุ่นละออง และโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดนะคะ นักเรียนจะล้างด้วยสบู่ หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ หรือจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ สอง ใส่หน้ากากอนามัย โดยให้สีเข้มอยู่ด้านนอกนะคะ สาม กดขอบลวดด้านบนให้พอดีกับสันจมูกค่ะ สี่ ดึงให้คลุมปลายคางด้วยนะคะ สำหรับหน้ากากแบบกระดาษที่ใช้ครั้งเดียว ให้ทิ้งในถังขยะ และไม่ควรนำกลับมาใช้ซ้ำ ส่วนหน้ากากที่ทำจากผ้า ต้องซักให้สะอาดทุกครั้งก่อนนำมาใช้อีกครั้งนะคะ ในช่วงนี้นักเรียนอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย และพกสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ จากข้อมูลที่คุณครูได้บอกนักเรียนไปนะคะ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ เช่น โปรแกรม Google Chrome Microsoft Edge เป็นต้น นอกจากเว็บไซต์ นักเรียนยังสามารถค้นหาข้อมูลได้จากหนังสือค่ะ แต่ถ้าเป็นการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต จะมีความสะดวกและรวดเร็วมากกว่านะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง Sketchbook ค่ะ รายวิชาเทคโนโลยีนะคะ Sketchbook นะคะ คือแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับวาดรูปกราฟิกแบบ manual นะคะ ที่สามารถใช้ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง iOS และ Android ค่ะ สามารถดาวน์โหลดฟรีนะคะ สิ่งที่โดดเด่นของแอปพลิเคชัน Sketchbook นะคะ คืออุปกรณ์การวาดรูปที่ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ปากกาตัดเส้น ยางลบ ไปจนกระทั่งอุปกรณ์วาดรูปอื่นๆ เช่น สีสเปรย์ สีเทียน เป็นต้น เครื่องมือ Sketchbook อย่างแรกนะคะ นักเรียนจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม Sketchbook ก่อนนะคะ
วิธีการดาวน์โหลดแอปนะคะ ให้เข้าไปที่ App Store ค่ะสำหรับคนที่ใช้ iOS นะคะ
ส่วน Android นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Play Store ค่ะ
คุณครูใช้ App Store นะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาชื่อแอปค่ะ Sketchbook นะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วให้กด Search ค่ะ จากนั้นจะมีชื่อแอปว่า Autodesk Sketchbook นะคะ ให้นักเรียนกดไปที่รับหรือดาวน์โหลดนะคะ แต่ของคุณครูดาวน์โหลดไว้แล้วค่ะ
หน้าตาของแอป Sketchbook ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดออกมาแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าแอป Sketchbook มานะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกหัวปากกา หัวดินสอ หัวแปรง หรือยางลบนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกหัวแปรงหรือหัวปากกาต่างๆนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกไปที่แปรงหรือหัวปากกาที่นักเรียนต้องการเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีหน้า Setting ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตรงไซส์คือขนาดของปากกาหรือหัวแปรงนั่นเองนะคะ ส่วนตรง Opacity นะคะ คือความเข้มความจางของสีหมึกค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาจะบอกขนาดของหัวปากกาหรือหัวแปรงของเรานั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้เขาจะบอกสีหมึกของปากกาหรือพู่กันนะคะ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเลือกสีค่ะ มีสีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะคะ นักเรียนจำเป็นต้องเลือกสีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาวาดค่ะ นี่คือยางลบนะคะ เราสามารถขยายไซส์ได้เหมือนกันค่ะ วิธีการวาดหรือลบนะคะ นักเรียนกดหน้าจอค้างไว้ค่ะ แล้วลากเพื่อวาดหรือลบนะคะ
ในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบการ์ดวันแม่ค่ะ โดยใช้แอป Sketchbook นะคะ อย่างแรกนักเรียนจะต้องตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนค่ะ โดยแตะไปที่เครื่องมือนี้นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ New Sketch ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ เราสามารถใส่ตัวเลขได้เอง หรือจะเลือกขนาดที่แอปมีให้ก็ได้นะคะ ถ้าเราเลือกที่แอปมีให้ ให้นักเรียนแตะไปที่ Preset ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกขนาด หนึ่งพันแปดร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย ค่ะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นการเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนค่ะ ให้นักเรียนเลือกเป็นแนวนอนนะคะ จากนั้นแตะไปที่ Create ค่ะ เราก็จะได้ขนาดกระดาษที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนแตะหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกสีพื้นหลังค่ะ เลือกสีที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ เมื่อได้สีที่ชอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนแตะหน้าจอหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้สีพื้นหลังแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาสร้างกรอบนะคะ ไว้ใส่รูปของคุณแม่นะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่เชฟค่ะ เชฟจะมีให้นักเรียนเลือกอยู่สองแบบนะคะ แบบวงกลมและสี่เหลี่ยมค่ะ คุณครูจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อนักเรียนแตะที่รูปทรงแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเลือกสีตรงนี้ค่ะ เลือกสีที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ เมื่อได้สีที่ชอบแล้วนะคะ แตะหน้าจอหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นให้นักเรียนกดหน้าจอค้างไว้นะคะ แล้วลากค่ะ เราก็จะได้กรอบแบบนี้แล้วนะคะ คุณครูต้องการเทสีให้เต็มนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่ถังสีค่ะ แล้วแตะบริเวณในกรอบนะคะ ก็จะได้สีชมพูแบบนี้แล้วค่ะ ต่อมาถ้านักเรียนต้องการเคลื่อนย้ายนะคะ นักเรียนไม่พอใจในตำแหน่งนี้ ให้นักเรียนแตะไปที่ลูกศรสี่ทิศตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกเป็นวงกลมตรงนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วค่ะ ถ้านักเรียนเลือกเครื่องมือแรกตรงนี้นะคะ เป็นการขยายหรือย่อนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่ดันค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่รูปคุณแม่กันนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่เครื่องมือนี้นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นรูปภาพในเครื่องของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเลือกรูปคุณแม่หรือรูปคู่กับคุณแม่ค่ะ จากนั้นเราจะได้รูปแบบนี้มานะคะ ถ้าใหญ่ไปนักเรียนสามารถทำการย่อขยายรูปได้เลยค่ะ โดยการบีบนิ้วนะคะ คุณครูก็จะวางไว้ในตำแหน่งนี้ค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ชอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่ดันค่ะ เมื่อเราได้รูปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะพิมพ์ข้อความค่ะ ให้นักเรียนแตะไปที่ตัว ที ตรงนี้นะคะ และพิมพ์ข้อความค่ะ Mother's Day เมื่อได้ตัวอักษรแล้วนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบฟอนต์ได้นะคะ โดยแตะไปที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกรูปแบบนะคะ เมื่อนักเรียนได้รูปแบบแล้ว เราสามารถเลือกสีได้อีกนะคะ โดยแตะไปที่ตรงนี้ค่ะ เลือกสีที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ เมื่อได้สีที่ชอบแล้วค่ะ ให้นักเรียนแตะไปที่ดันนะคะ ถ้าตัวอักษรใหญ่ไป นักเรียนสามารถย่อขยายตัวอักษรได้นะคะ แต่ก่อนแก้ไขตัวอักษร นักเรียนต้องแตะไปที่ลูกศรสี่ทิศตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเลือกมาที่เครื่องมือที่สองค่ะ แล้วก็แตะไปที่ข้อความนะคะ จากนั้นย่อขยายได้เลยค่ะ แล้วกดดันค่ะ ต่อมาเราจะมาวาดรูปกันนะคะ คุณครูก็จะไปเลือกที่หัวแปรงก่อนนะคะ จากนั้นมาเลือกสีตรงนี้ค่ะ คุณครูจะวาดเป็นตัวการ์ตูนคนนะคะ คุณครูก็จะเลือกสีเนื้อค่ะ เพื่อวาดเป็นใบหน้านั่นเองนะคะ ถ้าเครื่องมือทำให้นักเรียนวาดรูปไม่ถนัดนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่เครื่องมือนี้ค่ะ เราก็จะมีพื้นที่ในการวาดรูปแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนต้องการให้เครื่องมือกลับมาเหมือนเดิม นักเรียนก็แตะไปที่เครื่องมือเดิมหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ถ้านักเรียนต้องการย้อนกลับนะคะ ให้นักเรียนกดไปที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ เพื่อย้อนกลับนะคะ จากนั้นวาดปากค่ะ นักเรียนไม่ต้องใช้ยางลบนะคะ ถ้านักเรียนไม่พอใจตรงไหนให้นักเรียนย้อนกลับค่ะ หรือจะนำกลับมาเหมือนเดิมนักเรียนก็ใช้ลูกศรถัดไปแบบนี้นะคะ ใช้ลูกศรตรงนี้แทนการใช้ยางลบดีกว่านะคะ
จะทำให้ชิ้นงานของนักเรียนดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ
นักเรียนอย่าลืมทำการเลือกสีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปวาดค่ะ ถ้าสมมตินักเรียนต้องการสีเหมือนเดิมที่เคยเลือกไปแล้วนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเลือกตรงไหน ให้นักเรียนกดไปที่รอดูสีตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาหาสีที่นักเรียนต้องการได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้สีที่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการเซฟลงเครื่องค่ะ โดยการแตะไปที่เครื่องมือแรกนะคะ แล้วไปที่แชร์ค่ะ จากนั้นให้แตะไปที่ Save Image นะคะ รูปของนักเรียนก็จะไปอยู่ในอัลบั้มแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนออกแบบให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
สำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ คุณครูแนะนำให้ใช้โปรแกรม Paint แทนค่ะ เรามาดูการเข้าโปรแกรม Paint กันนะคะ แต่เอ๊ะนักเรียนยังจำโปรแกรม Paint กันได้อยู่ไหมคะ โปรแกรม Paint คือโปรแกรมพื้นฐานสำหรับการวาดภาพค่ะ หรือการออกแบบกราฟิกบนคอมพิวเตอร์ที่มีรายละเอียดไม่ซับซ้อน จัดอยู่ในกลุ่มโปรแกรมวาดภาพระบายสี ที่มีความสามารถในการสร้างภาพอย่างง่าย และแก้ไขภาพที่สร้างขึ้นเอง หรืออาจนำรูปภาพมาจากที่อื่น เพื่อตกแต่งด้วยการใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในโปรแกรมเป็นตัวช่วยทำให้สวยงาม หรือทำเป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าโปรแกรม Paint กันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนค้นหาโปรแกรม Paint ค่ะ โดยให้นักเรียนคลิกไปที่แว่นขยายตรงนี้นะคะ หรือ Type here to search ตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกหนึ่งครั้ง บางคนจะมีโปรแกรม Paint ขึ้นมาบริเวณนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีให้นักเรียนพิมพ์ตัว P หรือ Paint ลงไปค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์ P ขึ้นไปนะคะ จะมีชื่อโปรแกรม Paint ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดโปรแกรมนะคะ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรม Paint ได้แล้วค่ะ เรามาดูเครื่องมือโปรแกรม Paint กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นดินสอค่ะ เราสามารถนำมาวาดรูปได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบสีดำ เราสามารถมาเลือกสีตรงนี้ได้นะคะ หรือใครอยากได้สีเพิ่มเติมจากที่โปรแกรมมีให้ ให้นักเรียนคลิกไปที่ Edit Color ค่ะ เราสามารถเลือกเฉดสีได้หลากหลายเลยนะคะ เมื่อได้สีที่เลือกแล้วนะคะ เราก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วกดโอเคค่ะ เราก็จะได้สีที่เลือกแล้วนะคะ ต่อมาเครื่องมือ Brush Shade นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวพู่กันต่างๆค่ะ ถ้าเส้นเล็กไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้จากตรงไซส์ตรงนี้นะคะ ต่อมาตรง Shape นะคะ จะเป็นรูปร่างค่ะ มีรูปร่างให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ เราสามารถเลือกมาวาดได้นะคะ วิธีการระบายสีนะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่ถังสีค่ะ และเลือกสีที่เราต้องการระบายนะคะ จากนั้นมาเทสีข้างในค่ะ ส่วนรูปตัว A ตรงนี้นะคะ หรือ Text คือการพิมพ์ข้อความนั่นเองค่ะ เราสามารถพิมพ์ข้อความบอกรักคุณแม่ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบฟอนต์ได้นะคะ โดยการทำการเลือกค่ะ จากนั้นคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกรูปแบบฟอนต์ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นขนาดของตัวอักษรนะคะ ต่อมา
Eraser นะคะ คือยางลบนั่นเองค่ะ เราสามารถนำมาลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกได้ค่ะ ตรง Color หนึ่งนะคะ คือสีของปากกา หรือถังสี หรือสีตัวอักษรนะคะ ส่วน Color สอง ตรงนี้นะคะ เป็นสีของยางลบค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนสีที่ Color สอง สียางลบของเราก็จะเปลี่ยนค่ะ ถ้านักเรียนไม่อยากใช้ยางลบนะคะ เราสามารถกดลูกศรตรงนี้นะคะ เพื่อย้อนกลับค่ะ หรือเรียกว่า undo นั่นเองนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะอยากนำกลับมาก็ทำได้นะคะ โดยการคลิกไปที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ เรียกว่า redo นะคะ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ วิธีนำรูปคุณแม่มาใส่นะคะ ให้นักเรียนย่อโปรแกรมลงไปตรง taskbar ค่ะ นักเรียนห้ามออกจากโปรแกรมเด็ดขาดนะคะ ให้นักเรียนคลิกมาที่ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นขีดตรงนี้นะคะ เรียกว่า minimize เพื่อย่อหน้าจอลงไปตรง taskbar นั่นเองค่ะ ต่อมาให้นักเรียนเข้าไปที่ This พี ซี นะคะ แล้วเลือก Data หรือโฟลเดอร์ที่นักเรียนเก็บรูปคุณแม่ไว้ค่ะ ของคุณครูเก็บไว้ใน Data D นะคะ คุณครูก็คลิกมาที่ Data D นะคะ จากนั้นก็คลิกไปที่รูปคุณแม่ของคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนมองไม่เห็นรูป ตรงมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกเพื่อเปลี่ยนรูปแบบมุมมอง เราก็จะเห็นเป็นรูปนะคะ เมื่อเจอรูปคุณแม่แล้วนะคะ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกค่ะ เพื่อเปิดรูปคุณแม่มาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกขวาค่ะ แล้วเลือกไปที่ Copy นะคะ จากนั้นกลับไปที่โปรแกรม Paint ตรง taskbar ตรงนี้ค่ะ แล้วกดไปที่ Paste ตรงนี้นะคะ กดข้างบนนะคะ ที่เป็นรูปกระดาษตรงนี้ค่ะ คลิกหนึ่งครั้งรูปคุณแม่ก็จะมาแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการย่อค่ะ เพื่อให้รูปคุณแม่เล็กลงนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เลือกขนาดตามที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ สรุปการเรียนในวันนี้นะคะ Sketchbook คือแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับวาดรูปกราฟิกแบบ manual ที่สามารถใช้ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง iOS และ Android สิ่งที่โดดเด่นของแอปพลิเคชัน Sketchbook คืออุปกรณ์การวาดรูปที่ครบครัน เช่นดินสอ ปากกาตัดเส้น ยางลบ เป็นต้น สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนออกแบบการ์ดวันแม่พร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ นักเรียนสามารถออกแบบการ์ดวันแม่ได้จากแอป Sketchbook หรือโปรแกรม Paint หรือจะเป็นแอปอื่นๆก็ได้นะคะ ที่นักเรียนถนัดค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ ใบกิจกรรม นักเรียนไม่จำเป็นต้องพิมพ์ออกมาค่ะ นักเรียนแคปรูปหน้าจอผลงาน หรือส่งรูปผลงานของนักเรียนมาที่บทเรียนออนไลน์ โดยคลิกที่ส่งการบ้านได้เลยนะคะ สำหรับในวันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ